สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้เราก็มาดึง เครือเครือไส้ไก่เนาะ บ้านเรา
ใส่ไก่
บ้านเราเขาเรียกเครือไส้ไก่นะคะเนาะ ดึงไปให้กับแม่กำไรนะคะ พอดีมาทุ่งนะคะ แล้วก็ มาเห็นว่ามันเยอะนะคะ ก็เลยมา ดึงนะคะ ไปฝากแม่กำไรด้วยนะคะ โดยใส่รถเข็นของเรานะคะ หรือว่าจะมาตัดกิ่งไม้ไปให้แม่กำไรพอดี ก็เลยมาดึง เครือตัวนี้ก่อนนะคะ เอาไปให้กับแม่อ้วนนะคะ เมื่อวานก่อนก็มีควานช้างมาดึงเหมือนกันเนาะ
เมื่อวานก็มีครับเมื่อวาน
แต่เขาดึงอยู่โซนทางด้านนู้นนะคะ ไกลๆนู้นนะคะ เราเราก็ขึ้นจากมูลนะคะ ขึ้นจากมูลก็ มา ดึงเครือไส้ไก่นะคะ ดึงไปให้แม่อ้วน ว่าจะมาหาตัดต้นไม้ให้แม่กำไรด้วยนะคะ ตัดต้นอายางเออะไรนะกระดูกอึ่งนะคะ ดูนะคะเยอะมาก อาหารตามธรรมชาตินะคะ ให้กับน้องช้างของเรา โอ้โห อย่างเยอะเลย ยาวเกินนะคะ ต้องตัด
อยากไปกระดึงไงครับ
<laughs>
ธรรมดาเลยครับนี่เหนียว
เหนียวนะคะ เครือพวกนี้เป็นเครือที่เหนียวมากนะคะ ดึง ไม่ขาดยากนะคะ แต่น้องช้างชอบนะคะนี่ ได้แล้วหนึ่งกอ หนึ่งม้วน <laughs> ควันสินควันสินลิ้นออก <laughs> ดูนะคะนุ่นค่ะเมื่อกี้เราตัดไปแล้วนะคะ ก็ยังมี ที่ยาวๆออกไปอีกนะคะ เออ โอ้สะอาดไปเลยนะคะนี่ จากเมื่อกี้นะคะ เยอะๆตอนนี้สะอาดไปเลย
ม้วนเดียวนี่ก็พอแล้ววะ
<laughs> โอ้โห สวย ดู นะเป็นกอใหญ่ๆเลย บำรุงแม่อ้วน อ้าว มาแล้ว นี่นะคะ กอแรก ต้นกระดูกอึ่ง
ก็ต้องหากินไกลดอก
ข้างทาง
หากินยากๆแค่สมัยแต่ให้สร้างซื่อ
โอ้โห มีตัดไม่เข้า มีปลิว นี่นะคะ เอาไปให้แม่กำไร ต้น ต้นหนามนี้แม่กำไรก็กินนะคะนี่ ต้นหนาม ช้างกินเหมือนกันนะคะนี่ แต่ถ้าเกิดว่าได้ปักแล้วนี่เจ็บนาน <laughs> ช้างกินดี ช้างกินดี แต่ถ้าเกิดว่าได้ปักแล้วเจ็บนานนะคะ คน <laughs> ช้างกินดีแต่คน แต่คนเจ็บนะ <laughs> เยอะนะคะ
ได้แล้วครับมือนึง
ได้แล้วนะคะ หอบหนึ่ง
มันแม่นมักง่ายนะครับนี่ มันคนมักง่ายนะครับพอพอพอก็เอาเอาเลยครับ
อ่า ถึงที่ที่เรามาตัดแล้วนะคะ ตรงนี้เยอะ กอใหญ่ กอใหญ่ค่ะ กอใหญ่ เออ
มันเป็นห้อยคนมานั่งขี่ดีแท้นี่เป็นแปลน
<laughs> เขาเก็บเห็ด นี่ทางนี้ก็กอหนึ่งนะคะ ตุนเสบียงแม่อ้วนก่อน กิจวัตรของเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะนอกจาก การหาอยู่หากินเนาะ
ครับ
แล้วก็การพาช้างเข้าป่านะคะแล้วก็การหาอาหารช้างนะคะตัดต้นไม้ให้ช้างนะคะไม่มีอะไรเยอะนะคะ นี่ก็แม่กำไรเข้าป่านะคะตอนเช้าดูมืดๆครึมๆบรรยากาศดีสายๆมาแดดร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมแม่กำไรนะคะตอนเย็นเนาะ ตอนที่รับแม่กำไรมาจากป่านะคะ
อ่านะครับ หลังเรากลับมาจากทุ่ง ก็อันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับนี่ก็มารับแม่กำไรนะครับ โอ้โหแม่น แม่นยางออกมานอกพี่บอกยังเอียงก็ยังยืนข้างกัน
ต้นไผ่
ได้ยินเสียงแล้วนะครับ
ไผ่มือเสาเด้
นี่เป็นต้นไผ่เมื่อเช้านะครับ
ฝนลินลิน
มาเกียร์หาไปเกียร์หกกันทีเนาะ โอ้โห โอ้โห ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับ
อยากกลับบ้านแล้วอยากไปกินของแซ่บแล้ว
นี่นะครับโอ้ออกมาต้อนรับเลยนะครับนี่ ออกมาต้อนรับฉันแล้ว เหนื่อยเห็นปะ นี่นะครับโอ้ออกมาต้อนรับแล้วนะครับนี่ ดูโอ้เออเออโอ้โหดูไม่ได้เลยนะครับ ดูไม่ได้เลยนะครับ
หมดน้ำไปกี่ครุถังเนี่ย โอ้ยน้ำ
เป็นยังไงบ้างครับนี่เป็นยังไงบ้างครับ โอ้
โอ้ดูดู
แล้วก็
มีแต่กาแฟค่ะ
กาแฟกินไม่ได้ครับ
กาแฟนี่
กาแฟก็จะกินครับนี่นี่นะครับโอ้กาแฟก็จะกินนะครับ
กาแฟ ดมดู กาแฟ
ถ้าหิวกาแฟ้
อุ ย
ก็
ดูหน้าตาเสียลมน้อยใจอ่ะน้อยใจ
นอนไม่อิ่มต้องกินกาแฟ
ตายแล้วไม่ไม่
ถอยถอยเร็ว
ไม่กำไรน้อยใจไม่มีของมาฝากทำหน้าทำตา
ถอย ถอย
<laughs> สั่งก็ไม่ไป
ถอย ถอยสงสัยไปพันอยู่ต้นนู้นนะวะนั่นมันยังไงพันถอย ถอยมีตัวอื่นอยู่นะมัว
ผู้บ่าวอยู่บนเนาะ
อย่าว่า มาหมัดเดียวอยู่สองอยู่สามเด้อ โอ้ยปลาลูบ เอ้ยหมดงามไปงานอะไรครับ นี่นะครับ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
ดูบันเทิง บันเทิงหรือบันไลครับนี่
อาปาก อาปากค้าง มันไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้เอากล้วยมาลืม
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะครับ
ลืม
นี่นะครับหมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะครับ
เอ๊ะ แมงตอม เล่นดินอย่างสนุกเลย คนสวยมีงอนนะคะ ดูสายตา น้อยใจไม่มีอะไรมาฝาก ฮันนี่ฮันเน่ฮันเน่ใช่ไหม ดูตาโตโต ดูตาโตโต
เดี๋ยวขาเบิ้งทางกัน เหยียบสูงวะนั่น
บอ
ยังมันตึงแท้
ก็มันอ่อมเนาะ
เฮ้ย
ถอยแล้วถอยแล้วยกขา
สั่งไปเหยียบสูงยังไงเยอะ
เต็มเต็มตีน <laughs> เอาดึง
โอ้ย
ถอย ถอยมาถอยมาถอยดูนะหนูเหยียบทั้งหน้าทั้งหลังถอย
โอ้ย
แม่แม่ สร้างก็ไม่ถอย
โอ้ย
เอาดึง เอาเหยียบอีกแล้วเอา ถอย ถอยไป ไอ้มาเดียวอยู่ไหน
เฮ้ยหาถอย เฮ้ยถอย เฮ้ยหานั่น เฮ้ย
โดนช้างแกล้งแล้ว เหยียบไว้ทั้งหน้าทั้งหลัง แม่กำไรหูผึ่งหูผึ่งใส่แล้ว แม่กำไรบอกว่าอารมณ์เสีย งอนนะงอนไม่มีของฝากต้องโดนแกล้ง โอ้ยแม่อ้วน เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่อ้วนนะคะ กินอ่า เครือนะคะ ที่เราไปเอามาวันนี้นะคะ เนาะ โอ้ยยุงกัดแล้ว ใช่ไหมคะ เออไป ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมแม่อ้วนนะคะ กินเครืออยู่ที่บ้านนะคะ ต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วอาบน้ำได้ครึ่งตัวนะคะ น้ำไหลไม่ทั่วถึง น้ำไหลไม่ทั่วถึงค่ะ เลยได้แค่ครึ่งตัว ดูมุ่งหน้า มุ่งหน้าหาของกินแล้ว โอ้โห แสดงว่ากินอยู่นะคะ ของแซ่บใช่ไหมหูดึงไปหมดแล้ว วันหลังต้อง อ่า ไปขนมาอีก <laughs> วันหลังต้องไปขนมาอีกนะ โอ้โห ดูนะ เหมือนจะสะกิดบอกว่ารีบๆผูกซะเถอะ <laughs> ขัดขวาง ขัดขวางเหลือเกินหนักคอ <laughs> เดี๋ยวเตะก้านคอเลย <laughs> ขาหลัง ดูดูใช้ขาเหยียบแล้ว เอา เอา อ่า อันนี้เป็นเครือไส้ไก่ที่เราไปดึงนะคะ โอ้โห ยกหัวขึ้นได้ <laughs> เชือกลงปุ๊บยกหัวขึ้นปั๊บเลยนะ <laughs> ใช่ไหมแม่กำไร กินไม่แบบว่าไม่ถนัดนะ กินแบบไม่ถนัด <laughs> เข้าปากก็กินออกจากปากก็กินนะคะนี่ดู การดึงกิน เอ้ย ดูโชว์ลีลา
เอาให้หมดเลยบ่
จากระบือเทิน <laughs> กินแล้วก็ม้วน เนี่ยค่ะ ต้นไม้ด้วย เอาต้นไม้ให้ด้วย โอ้ย ดู ดูท่ากิน
เอาเกลียวไปนี่เพาะไปดึงขึ้นเอา
เออ เอาเกลียวไป เคลียร์เคลียร์เอา
อันนี้มันโอ้ดึงสิตายจากของสิ ห่างมันบ่แต่ห่างมันหลาย
นี่ ดึงอย่างนี้ ควานศิลป์ดึงอย่างนี้เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยยังหาสลาดเลยเถอะ อยากกินยังว่าไปดึงกินเองโดด
<laughs> ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมแม่กำไร
ยังว่าไปดึงกินจากของโดด
<laughs> ดึงอย่างนี้อ่ะเราแม่กำไรเนาะเนี่ยก็กัดอย่างนี้
อันดึงจนตัวเตะก็เตะก็บอกอยู่
<coughs>
แต่ของกินง่ายกว่านี่
ดู อาบน้ำได้ครึ่ง อาบน้ำได้แค่เคียงคอ น้ำไหล น้ำไม่ไหล โอ้โห อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ เออ ถ้าดึง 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 <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ
เดี๋ยว ไปอ่ะถ่ายทำนิ่งนะนั่น